สวัสดีค่ะ ทักทายสบายดีนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็ปล่อยวัว ปล่อยวัว ปล่อยวัวออกจากคอกตามธรรมชาติ มาทักทายสบายดีกันยามเช้า ไม่เช้าเราสายแล้ว 9 โมงแล้วพี่น้อง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจ ขอบคุณมากมาย แล้วชมบรรยากาศยามเช้ากับเจ๊ตุ่มเลยนะคะพี่น้อง ปล่อยวัวไปแล้วค่ะ นอน วัวไปแล้ว วัวไปแล้ว แหม กลับคืนเลย หญ้าอยู่ที่คันนาก็พอได้เล็มอยู่นะ ทำไมไม่เล็ม จะไปเข้าสวนเลยนะเนี่ย กลับคืนเลย กลับคืนเลย กลับคืน กลับคืนเลย เอาเชือกพันขาอีกแล้ว เอา เอา ออกไหมล่ะ เอา ออกไหม ออกไหม เอา ออกแล้วแหละ เดี๋ยวก็ออก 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 กลับคืน แหม เธอเนี่ย กลับคืนเลย ไป ไป กลับคืน ไล่วัวก่อนเด้อพี่น้อง มันจะมาเข้าสวน ตัวนี้ตัวสำคัญ ไล่วัว ไล่วัว วัวจะเข้าสวน ไปเลย ขึ้นดอน ขึ้นดอน ไป ไป ขึ้นดอน ไป ขึ้นดอนเลยขึ้นดอนเลยไป ไล่วัวก่อนพี่น้อง มันจะมาที่สวนผัก สวัสดีค่ะ ธรรมชาติยามเช้าเรานะคะพี่น้อง ไล่วัวก่อนไล่วัวก่อนไป ไป ไป แหมปล่อยแล้วตรงดิ่งมาเลยนะ ไป ยังไม่ไปอีกเธอยังไม่ไปอีกยังไม่ไปอีก ไป ไป ฟางก็มีให้กินเยอะแยะ ไป ไปขึ้นดอนเลยไป ไป ขึ้นดอนเลยเร็วเร็วเร็ว ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ค่ะ ทักทายสบายดีกันนะคะพี่น้อง ก็เมื่อยเหมือนกันเนาะแค่เนี้ย <laughs> ไล่วัวแค่นี้ก็ ตะวันขึ้นแล้วพี่น้อง ไป ไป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  ไป ไปเลยไป ไป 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 ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่าน ไล่วัวก่อนพี่น้อง ชมธรรมชาติ เลี้ยงวัว ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะคะหนุนวัวไปนั่นแล้ว ไม่กินนะ หญ้ามีเยอะแยะไม่กินฟางก็มีเยอะแยะ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่าน ตะวัน ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ ไล่วัวไล่วัว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ทักทายสบายดีกันนะคะ ขอให้มีความสุข สดชื่นสว่างร่ำรวยกันทุกคนทุกท่าน ทำการสิ่งใดขอสำเร็จสำเร็จทุกประการนะคะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทอง เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านค่ะ ขอบคุณนะคะ ร้อนนะพี่น้อง เดินไล่วัวก็ร้อนแล้ววันนี้ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกกำลังใจ วันนี้ก็มาไล่วัวเลี้ยงวัวพี่น้อง วัวมันจะเข้าสวนก็เลยมาลัดมันออกมา ลัดหน้ามันออกมา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ วันนี้อากาศไม่หนาวเท่าไหร่ วันนี้ แต่ลมก็มาเอื่อยๆเนาะ ถือว่าไม่หนาวเท่าไหร่วันนี้โอเคอยู่ วันนี้จะได้อาบน้ำสระผมแต่หัววัน เพราะว่ามันไม่หนาว <laughs> ขอบคุณนะคะ ไม่ได้อาบน้ำร้อนแล้ว วันนี้อาบน้ำปกติได้อยู่หรอก เพราะว่าอากาศประมาณนี้เนาะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณมากมาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ